ผมเปรียบเรื่องนี้เป็นเหมือนเกมจ้องตาใครกระพริบตาก่อนคนนั้นแพ้ ไม่รู้เพื่อไทยกับก้าวไกลใครจะกระพริบตาก่อนเรื่องประธานสภาใครจะยอมถอยก่อนครับอาจารย์
คล้ายๆอย่างนั้นค่ะ คือตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยกระพริบตาก่อนแล้วนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยเรามองเป็นกลยุทธ์การเจรจาต่อรองได้เลยจากสิ่งที่สองพรรคเนี่ยสื่อสารออกมาหลักๆแล้วเนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ย จะมีท่าทีนิ่งๆนะคะการนิ่งๆเนี่ยก็คือการสื่อสารเพราะว่าปล่อยให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยออกมาแสดงตัวก่อนพรรคเพื่อไทยเนี่ยกำลังจะเล่นบทอะไรถ้าเราดูจากการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นของคุณภูมิธรรม คุณหมอชลน่านมาจนกระทั่งถึงคุณอดิศรแล้วก็คุณเฉลิมเนี่ยนะคะมันเป็นการการกลยุทธ์การเจรจาต่อรองที่มีคนร้ายกับคนดีที่เราเรียกว่า good guy กับ bad guy เวลาที่เจรจาต่อรองเนี่ยมันเหมือนกับจะต้องมีคนมีคนดีที่จะมาปลอบแล้วมีคนร้ายที่จะมาขู่เพราะฉะนั้นคนสี่คนนี้จะเล่นบทต่างกันนะคะหมอชลน่านกับคุณภูมิธรรมเนี่ยก็จะเล่นบทคนดีประมาณว่าเก้าอี้นี้เนี่ยควรจะเป็นของพรรคอันดับหนึ่งก็คือพรรคก้าวไกลในขณะที่คุณอดิศรกับคุณเฉลิมเนี่ยก็ออกมาเหมือนกับตีรวนว่าไม่ยอมไม่ได้นะเราจะให้พรรคของเราเนี่ยจะยิ่งใหญ่ไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ประธานสภาแต่ทีนี้เรามาดูนะคะว่าไอ้กลยุทธ์การเจรจาต่อรองอันนี้จะนำไปสู่อะไรแน่นอนตรงนี้ในเรื่องของประธานสภาเนี่ยคงจะ เปลี่ยนแปลงยากเพราะว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยควรจะได้นะคะในขณะที่คุณเฉลิมกับคุณอดิศรเนี่ยออกมาตรงนี้มันเป็นเกมของการเจรจาต่อรองในขั้นต่อไปหมายความว่าตรงนี้ถ้าเผื่อว่าพรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งเก้าอี้ประธานสภาไป การจัดตั้งคณะรัฐมนตรีเนี่ยมันก็จะต้องมีเก้าอี้พิเศษอะไรต่ออะไรที่จะให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้สิทธิที่มากขึ้น
ถ้ายอมเก้าอี้ประธานสภาให้กับก้าวไกลไปแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าถ้ามันมีทั้งบทคนดีมีทั้งหมดคนร้ายอาจารย์คิดว่าผู้กำกับเรื่องนี้ไม่ได้ต้องการถึงขนาดว่าให้คนร้ายมาพลิกเกมหักหลังพรรคก้าวไกลชิงตำแหน่งประธานสภาเพียงแต่ว่า ให้คนร้ายเนี่ยเล่นบทนี้เพื่อให้ฝ่ายคนดีอาจจะไปบอกกับอีกฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลบอกนี่นะคนในพรรคเราก็มีแบบนี้คุณก็จะต้องตอบแทนอะไรกลับมาหน่อยตกลงผู้กำกับเรื่องนี้เขาต้องการอะไรกันแน่ครับอาจารย์
เกมนี้ไม่แตกหักนะคะเท่าที่ดูแล้วก็คือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยวันที่ไปโหวตเลือกประธานสภาเนี่ยก็น่าจะมีเอกภาพกันในแปดพรรคเพื่อที่จะเลือกคนใดคนหนึ่งที่เป็นตัวแทนแล้วตกลงกันแล้วจากอาจจะน่าจะเป็นจากพรรคก้าวไกลนะคะแต่ในขณะที่คุณเฉลิมกับคุณอดิศรออกมาเนี่ยเหมือนกับจะบอกว่าโอ๊ยเราไม่ได้ยอมง่ายๆนะเนี่ยที่เราให้ไปเนี่ยอันนี้ก็เป็นเก้าอี้นี้แต่ถ้าเผื่อว่าต่อไปก็ต้องให้เราบ้างนะคะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คุณภูมิธรรมออกมาพูดว่าถ้าเผื่อว่าประธานสภาเนี่ยเป็นของก้าวไกล นะรองสองรองเนี่ยก็น่าจะเป็นของเพื่อไทย ตรงนี้มันก็เหมือนกับเป็นการต่อรองกันเล็กๆไปแล้วว่าถ้าคุณเอาเก้าอี้ใหญ่ไปสองเก้าอี้รองมาเป็นเพื่อไทยโอเคไหมนะคะซึ่งเดิมเนี่ยก้าวไกลอาจจะคิดว่าเก้าอี้หนึ่งให้ให้เพื่อไทยอีกเก้าอี้หนึ่งอาจจะเป็นอีกพรรคหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ประชาชาติพรรคลำดับที่สาม
อ่า ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็กลายเป็นว่าอ่ะถ้าเผื่อยอมให้แล้วก็มันพรรคเองเขาก็ไม่โอเคนะแบบบางคนก็ยังนอยๆอยู่อะไรประมาณนี้นะคะก็อาจจะเป็นเกมที่ต่อรองไปตำแหน่งต่อไปก็คือคณะรัฐมนตรีซึ่งเก้าอี้ต่างๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการเจรจากันอย่างหนักว่ากระทรวงใหญ่จะเป็นของใครรองลงมาจะเป็นของใครท่าทีนี้เนี่ยเหมือนกับแสดงให้เห็นว่าไม่ได้ให้เก้าอี้ต่างๆไปง่ายๆจะต้องต่อรองกันแล้วคนในพรรคเนี่ยก็ไม่ได้เห็นดีเห็นงามไปกับสิ่งที่บางคนออกมาสื่อสารไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคหรือว่าคุณภูมิธรรม